ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Brain Test กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาต่อกันที่เลเวล ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ นะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่า มีผู้ไม่ได้รับเชิญเข้ามาในปาร์ตี้ของน้องเหมียวนะครับ ใครกันเอ่ย อ๋อ เจ้าหนูตัวนี้เอง เยี่ยมเลย อ๋อ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ เนี่ยฟ้าผ่าซะเลย ได้รับโทษสะสมแล้ว จงจับหนู นี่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  ข้างในหาให้ตายก็ไม่เจอนะครับ นี่ต้องอ้อมมาอย่างนี้ นี่เธอขี้โกงป่ะนี่ เอาหิวแล้วเหรอ ปลากระป๋องไปกินไหมอ่า เปิดเตาแก๊ส อ่า เออแล้วหนูก็เด้งขึ้นมาให้กิน โอ้โห ใครคิดเนี่ย เจ้าทอมควรจะกินให้น้องหน่อยนะ โอเค รองเท้าพวกเขาตกลงรับดูนี่แน่ ตื่นเลย ตื่นแล้วก็ รักกันเลย รักและพบจ้า ถอยลูกเต๋าออกมาได้แย่จังช่วยทีสิ ถ้าถึงด่านนี้แล้วก็เขย่าได้เลยครับ น่า เลขสิบสอง ว้าว เธอโชคดีจัง ลองคลิกที่รูปวัวนะครับ แล้วก็ผสมพันธุ์กันก่อนนะครับผม นี่ โอ้ ลูกวัวเต็มเลยครับ แหม่ ครอบครัวอบอุ่นจริงๆ แมวตัวไหนอยู่ด้านขวา ก็สไลด์ไปทางขวาสิ อีกตัวหนึ่งซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่นั่นเอง มองหาความแตกต่างระหว่างสองภาพนี้ โอ้โห ไม่เห็นจะมีอะไรแตกต่างกันเลยครับผม ศูนย์ครับ มันเหมือนกันเป๊ะเลยยังไงล่ะ มีรูในเสื้อตัวนี้ทั้งหมดกี่รู ตรงคอหนึ่งรู ตรงแขนหนึ่งรู แขนขวาหนึ่งรูเป็นสาม ด้านล่างอีกเป็นสี่ รูนี้ด้านหน้าด้านหลัง ห้า หก เจ็ด แปด แปดรูครับ นั่นแน่ โอเค โอ้โห สามบวกแปดเป็นเท่าไหร่ เป็นสิบเอ็ดนะสิ ง่ายๆอ่ะ โจทย์ข้ออื่นผิดหมดยังเลยไงล่ะ ช่วยพารถของฉันข้ามสะพานทีสิ นี่ครับ นี่ครับ อ่า ต้องจิ้มค้างที่สะพานไว้นะครับ โอ้ ต้องพา ไปเข้ารถหน่อย ซอมบี้เยอะเลย นี่แบบนี้ เรียบร้อย อันนี้ก็ต้องเขย่าทีครับ นี่โซดาถึงจะเปิดครับผม เขย่าหน้าจอครับผม แมวที่อยู่บนข้อความนี้อยู่ไหน นี่ไงล่ะ โอ้โห ใครคิดเนี่ย อ่า อันนี้ก็คือจุดตัดมีทั้งหมดกี่จุดนะครับผม อันนี้มีสี่จุดครับ เรียบร้อย เป็นยังไงล่ะ มันมืดเกินไป หาแมวไม่เจอ ลากมาเลย นี่เจอแล้ว แมวอยู่ตรงนี้นี่เอง ไปถึงเส้นชัยก่อนที่เวลาจะหมด เราก็ทำลายเวลาให้เลย นี่แบบนี้เขาเรียกขี้โกงหรือเปล่าเนี่ย เรียกฉลาดเกมโกงนะครับผม เราจะต้องเตรียมพร้อมก่อนที่แขกจะมานะ โอ้ ถูแก้วไว้สะอาดแล้วครับ ถูไว้สะอาด ปิ้ง ปิ้ง เรียบร้อย เป็นไงล่ะ สะอาดเอี่ยมอ่อง กระต่ายของฉันอยู่ไหนกันนะ นี่ไง นี่เป็นกระต่าย นี่เป็นตา อันนี้เป็นกระต่าย โอ้โห ไปได้ยังไงกันเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน